เฮ้ย เฮ้ย ครับตอนนี้ก็อยู่เป็นไฟนะครับเดี๋ยวน้องโปเราแล้วน้องโปเดนแมนเราเดี๋ยวจะขึ้นต่อยมวยแล้วนะ ต่อยสากลนะเจอนักมวยจากไทเกอร์มวยไทยนะครับผม บอกเลยไม่ใช่งานง่ายเดี๋ยวพี่เลี้ยงนี่เป็นจิกอ้วมแล้วกันเพราะว่าพี่เลี้ยงเราที่เตรียมมาเนี่ย วันนี้บอกหล่อเกินไปครับต้องเป็นพิธีกรเขาบอกไม่ให้เป็นพี่เลี้ยงอ่ะเฮ้ยยูต้องเป็นพิธีกรคุณหล่อเกินอะไรอย่างงี้ครับผม <laughs> ที่ที่จริงเราเป็นพี่เลี้ยงนะแต่จะอยู่เป็นพิธีกรเฉยเลยนะครับผมนี่อยากให้เด็กอ้วมทำหน้าที่แทนแล้วก็เดี๋ยวน้องโปนะ น้องโป จะต่อยแล้วก็ชิวๆนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันนะผมโอเค โอเคครับ น้องโปใกล้ต่อยแล้วนะครับผม นี่ด้วยครับใครขึ้นก่อนนะ โอเคจัดไป
ไม่เห็นตื่นเต้นเลย
ฮะ
ไม่เห็นตื่นเต้นเลย
ไอสัตว์มึงไม่ได้ต่อยไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
ไอ้สิวมึงหน้าบีบหนูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เห็นแล้วคันมือเลย
ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ
เหี้ยไป ถือน้ำมาได้ถือน้ำมาได้น้ำน้ำ ไปครับเดี๋ยวใกล้ต่อยแล้วนะครับผมนี่ โป น้องโป เดี๋ยวใกล้ต่อยแล้วนะ
ได้แล้วค่ะ พักเบรกอยู่
พักเบรกอยู่นะครับผม ฉันมาทำอะไรที่นี่
Ladies and gentlemen, welcome back to Superstar Fight Phuket. And now we have a special bout. This is a women's bout. It is contested at boxing rules at fifty-five kilograms. คู่ถัดไปนะครับ เป็นมวยคู่พิเศษนะครับผมเป็นการชกกันระหว่างมวยหญิงนะครับ ที่ ห้าสิบห้า กิโลกรัมและกติกามวยสากลครับผม Introducing first, fighting out the red corner จากมุมแดงนะครับ Please give it up for Paul Denman.
อ่ะ นี่ครับโค้ชอ้วมโค้ชอ้วม
และคู่ชกของเขานะครับ And her opponent fighting out of the blue corner ยอดฝีมือจากอิหร่านนะครับ From Iran, please give it up for Zara Tiger Muay Thai.
สู้น้องโป ไม่รู้ รอช็อตกัน โอ้ย หน้าแดงหมดแล้ว ไหนไหนไหน น้ำโปขึ้นไป
พี่โป พี่โปพี่ปีเตอร์บอกว่าถ้าเกิดเขาเขาเขาเดินอ่ะให้พี่ตั้งรับไม่ต้องตกใจ ยกที่สองนะถ้าเกิดเขาเดินอ่ะให้ตั้งรับไม่ต้องตกใจแต่ถ้าเกิดเขาตั้งการ์ดเมื่อไหร่อ่ะให้ตัดลำตัว ตามเกม
โอ้โคตรเหนือชั้นอ่ะ
ตัดลำตัวด้วยพี่โป
เอ้ย
อย่าบนตัดลำตัว
เว้ย ชิวๆหมดแล้ว อ่าพูดไป หมอ
พี่โป
อ่าให้กินนี่กัน
ไม่แน่ใจนะทำดีแล้ว
นี่นี่นี่ฟังพี่ปีเตอร์ฝากบอกมา
ทำดีแล้วพี่ทำอย่างนี้ต่อไป ไม่ต้องสนใจพี่โปพี่ปีเตอร์บอก
กรรมการ ให้คะแนนแบบไว้ใจหรอ เอ้โค้ชโค้ชโค้ชจริงเราอยู่นี่นะครับ แต่มา train ไม่ได้ครับ ต้องเป็นพิธีกร <laughs>
กินกระซิบ
เขาเดินแล้วทีเนี้ย
เหนื่อยก็ยับไปดิ นี่สามตัว ลำตัวลำตัว เอ้ เอามาคัดลำตัวก็ได้พี่
โอ้ย สวย
ตัวลำตัวได้เออ ของเขาเปิดเยอะ
ลำตัวได้ทุกดอกเลยอ่ะ
นี่ไอ้ลำตัวเขาทุกดอกเลยพี่ นี่ ตัวได้ทุกดอกลำตัวได้ทุกดอก
หมดยกที่สาม End of round three.
พี่โป พี่โป พี่ปีเตอร์บอกว่าเขาให้คะแนนแบบมวยไทยนะถ้าเกิดถ้าเกิดยกสุดท้ายอ่ะให้ออกรัวๆเลย ไม่ต้องถอย ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาบุกเข้ามาใช่ไหมให้ shoulder roll ไม่ต้องถอยนะ shoulder roll ใส่เลย แล้วยกสุดท้ายต้องออกรัวๆนะพี่เขาให้คะแนนแบบมวยไทย
อ๋อคะแนนแบบมวยไทยนะครับรอบนี้ ฝีมือไม่สนนะครับ สนแค่มวยเดินนะครับผม ปกติใครเดินกว่าชนะนะครับ ถ้าใครคะแนนแบบมวยไทยนะครับ <laughs> ทำทุกอย่างครับ <laughs>
โปเดนแมน ทางด้านมุมแดง พบกับทางด้านซาร่าไทเกอร์มวยไทยยิม ไทเกอร์มวยไทยนี่ต่อยมาเยอะเด็ก โอ้หนึ่งสองครับ ซาร่าเดินตามเตะไม่โดน
เวลาพี่พี่โปต่อยได้ให้ นี่
โอ้ยับซ้าย
เฮ้ย
ฮุกซ้ายลูกนี้ใบหน้าซาร่าซ้ายกระแทกหน้าโดนหลังพอดี มา
โดนปัดทิ้งหมดครับ
สี่ครับ
เฮ้ยตัว
โอ้ ขึ้นซาร่า ไป ที่ชายโครงโออีกทีหนึ่งครับ ซาร่า
เฮ้ย
โอ้แค่หมัดซ้ายครับซาร่า ถอยครับออกหมัดขวาไม่โดนครับ
เดินแบบป๋าเจมส์ เดินแบบป๋าเจมส์เดินแบบป๋าเจมส์
พี่โปเดินแบบป๋าเจมส์เลย
เข้าไป
ติดการ์ดติดการ์ด นั่นแหละสวยเซนเตอร์โลเอ้ย
โอ้ยหมัด
ท้องด้วยอย่าลืมท้อง
ใบหน้า
ท้องว่างท้องว่าง นี่
โอ้ยกที่สี่นะครับทางด้านของโปเดนแมน แข้งซ้ายที่ท้องครับสองที
เจมส์ป๋าเจมส์
ใบหน้าสองสามที
เออ
ไม่ถึง
เดินเป็นตัวเองเลยไม่ต้องถอย
ขยับแข้งลำตัวซ้ายลำตัว ซาร่าโต้ลำตัวกัน
เดินแบบตัวเองเลยพี่โป ไม่ต้องถอย
เฮ้ย
โป ซ้าย ล่างลำตัวซาร่าโต้ลำตัวเหมือนกัน โอ้ยับซ้ายสองที จดจ้องโปกระแทกซ้ายที่ใบหน้าอีกหนึ่งครั้ง ใบหน้าอีกทีนึงครับซ้ายมา นั่นโปของเราครับ หมดยกที่สี่ยกสุดท้าย
ขาดขาด
ผมนะครับ And your winner in the the red corner มุมแดง โป เดนแมน คู่นี้นะครับ ขอเชิญนายธรรมวัฒน์วงศ์เจริญยศนะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตขึ้นมามอบรางวัลให้กับผู้ชนะนะครับ
ชนะแล้วครับ ไปครับผม นะผ่านไปได้ดี ผ่านไปได้ดีต่อไปช่วยแทนใจแล้ว
ไอ้ทานยากอยู่นิดนึง
<laughs> ไม่นิดอะเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องโปน้องโปพกอะไรมาด้วยอ่ะ
ค่ะ
พกอะไรมาด้วยอ่ะ
อันเนี้ยเหรอ อ๋อ ซอยโปรตีนค่ะ
ไหนซอยโปรตีน
มียี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้
ในห้องนี้
ใช
อันนี้พ่กไว้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็กินตลอดกินมาหลายปีแล้วค่ะยี่ห้อนี้
อ๋อไหนยี่ห้อ เดี๋ยวแล้วซอยโปรตีนต่างจากเวย์โปรตีนยังไงมันดีกว่ากันตรงอะไรยังไง
ก็อันนี้นะคะไม่มีไขมันแล้วก็ให้โปรตีนถึง ยี่สิบเจ็ด กรัมต่อหนึ่ง
ยี่สิบเจ็ดกรัมโมแล้วราคา
เลยนะ ใช่ และที่ที่สำคัญนะ
ฮะ
ก็ไม่มีส่วนผสมจากนมด้วยค่ะ ก็ น่าจะดีสำหรับคนที่แพ้นม
อ๋อ
แนะนำแนะนำ
นี่นะครับแล้วราคาก็ไม่แรงเหมือนเป็นเวย์ด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับผม
ค่ะ
หาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ได้ที่ Shopee ใช่ไหมคะ
Shopee Lazada ทั่วไปนะผมสั่งได้เลยนะครับนี่นะครับผม
อ่า ก็ได้มั้ง
อันนี้อันนี้เคล็ดลับในในความแข็งแกร่งในการซ้อมมวยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะซ้อมแล้วก็ไม่เหนื่อย
กินกินวันละสองสองแก้วใช่ไหม
โปรกินวันละประมาณสามถึงสี่ค่ะ
สามถึงสี่นะครับผม
ใช่ พอกินแล้วมันก็ฟื้นตัวเร็ว
โอเค โอเคครับผมนี่นะครับโอ้โหยี่ห้อนี้
ใช่ ก็จะซ้อมหนักได้
อันนี้ทั้งทีมผมนี่อันนี้กินจริงๆนะ
ใช่ใช่
อันนี้กินกันจริงๆกินกินจนสปอนเซอร์เข้าอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ เอออันนี้กินกันจริงๆผมสั่งมากินวันเดือนหนึ่งอ่ะแจกน้องๆในทีมเนี่ย อันนี้อันนี้คุณเคล็ดลับความแข็งแกร่งมาจากไหนครับ
ใส่โปรตีนครับ
ซอยโปรตีนนะครับผมนี่นี่นี่ก็กินใช่ไหมโอเคครับผมเดี๋ยวสั่งซื้อได้นะครับใน Lazada Shopee นะครับผมโอเคพกพาสะดวก ราคาไม่แพงนะสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมโอเคครับผม เคล็ดลับความแข็งแกร่งนะครับผม